สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ คลิปนี้เช่นเคยนะครับ มาเจอกับผมออยู่ในเล้าเป็ดนะครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าบรรยากาศที่ค่อนข้างที่จะ ยังไม่ร้อนนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมา พูดถึงเรื่องราวการเลี้ยงเป็ดไข่นะครับนะครับ ก็เป็นการแชร์ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นการแนะนำนะครับ ก็ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงนะครับ อาจจะเป็นเรื่องราวต่างๆที่ หลายคน อาจจะทำดีอยู่แล้วนะครับ หรือหลายคน ยังไม่รู้นะครับ ก็ สามารถเอาไปปรับใช้ได้นะครับ วิธีการเลี้ยง เป็ดไข่ทำยังไงเริ่มต้นยังไง ก็ลอง หา ศึกษาดูหลายๆช่องนะครับ ก่อนที่เราจะตัดสินใจเลี้ยงเป็ดไข่นะครับ ก็ลอง ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะครับ ช่องทางการหาความรู้ทุกวันนี้มันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ มีทั้งช่อง YouTube นะครับ เพจ Facebook นะครับ แล้วก็กลุ่มต่างๆเป็นกลุ่ม Facebook หรือว่ากลุ่ม ไลน์ นะครับ ทุกวันนี้ข้อ ข้อมูลความรู้เยอะแยะนะครับ เราสามารถที่จะค้นคว้าได้นะครับ หรืออาจจะค้น เซิร์ชหาใน Google นะครับ ก็ความรู้เยอะแยะนะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยง เป็ดนะครับ ก็จะมี หลายหลักช่องทางหลายช่องทางที่เราสามารถที่จะ ไปหาความรู้พื้นฐานก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะมาประกอบอาชีพ หรือว่าก่อนที่เราจะเริ่มต้นในการเลี้ยงเป็ดนะครับ ก็ คลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรนะครับ มันก็อยากจะมาแชร์นะครับ แชร์ประสบการณ์ เรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมานะครับ เกือบจะหนึ่งปีแล้วนะครับนะครับ ก็ผมอยู่กับเป็ด ทุกวันนะครับ เช้าเย็นทุกวันนะครับ บางวันก็อยู่กับเป็ดทั้งวันนะครับ ก็ ภารกิจบางวันก็ไม่มีนะครับ ธุรกิจส่วนตัวไม่มีก็จะมาอยู่ กับเป็ดกับไก่นะครับ ซึ่งก็ มันเป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ มีความสุขก็เป็นนายตัวเองนะครับ เป็นนายตัวเอง อยากจะทำอะไร อยากจะ ใช้เวลา ส่วนมากจะไปทำอะไร แล้วก็เราก็สามารถที่จะ บริหารจัดการเองได้นะครับเราไม่ได้เป็นลูกน้องหรือว่าเราไม่มีนายจ้างนะครับ เราก็คือเราเป็นนายตัวเองนะครับ นะครับ ช่วง เริ่มต้นนะครับ พยายามนะครับให้ศึกษา พื้นฐานก่อนนะครับพื้นฐานก็คือนะครับ เรื่องการที่เราจะเลี้ยงเป็ดนะครับ เลี้ยงเป็ดพันธุ์อะไรดีนะครับ คำนวณต้นทุนด้วยว่า เราเลี้ยง เป็ดเพื่อ เพื่อจำหน่ายไข่หรือว่าเพื่อที่จะ เก็บไข่ไว้กินเองนะครับเราก็ต้องคำนวณต้นทุนเราด้วยนะครับนะครับ ถ้า การเลี้ยงเป็ดเป็นอาชีพหลักนะครับหลายคนต้องมองอยู่แล้วนะครับการลงทุนนะครับ มันก็ต้องเลี้ยงในจำนวนเยอะๆนะครับ เลี้ยงในจำนวนที่เยอะค่อนข้างที่จะใช้ต้นทุน ค่อนข้างมากนะครับอันนี้นะครับ ก็อยากจะบอกเลยนะครับประสบการณ์หลายๆที่คนที่ถามสอบถามผมเข้ามาเยอะแยะนะครับ บางคนก็เป็นมือใหม่นะครับลงทุนครั้งเดียวนะครับลงทีใหญ่ๆนะ ลงครั้งแบบ ต้นทุนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ จำนวนเป็ดหลักพันขึ้นไปนะครับก็มีนะครับ ก็ เขาก็เจอปัญหาประสบการณ์ เจอปัญหามานะครับเขาก็ไม่เคยเลี้ยงนะครับเขาก็ไม่มีประสบการณ์นะครับ พอเขาลงทุนทีแล้วเยอะๆนะครับ เกิดปัญหานะครับก็คือ เป็ด เป็ดก็ยังไม่ไข่นะครับ เป็ดหนึ่งเดือนสองเดือนเป็ดยังไม่ไข่นี่นะครับก็ เป็นอะไรที่ทำให้เขา ท้อถอยแล้วก็ ทุนที่เขา เก็บไว้มันก็ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆนะครับมันก็ทำให้เขา มีความคิดที่อยากหันเหนะครับหันเหเปลี่ยน เปลี่ยนที่อยากจะล้มเลิกในการเลี้ยงเป็ดนะครับในอาชีพนั้นนะครับ ก็หลายเจ้านะครับก็สอบถามผมก็โทรมา ทั้งโทรมาทั้ง คุยผ่านทางไลน์นะครับผมก็ ให้คำแนะนำนะครับ ก็ไม่ใช่เชิงคำแนะนำนะครับก็เป็นเชิง บอกบอกเล่าประสบการณ์ที่เคยทำมาก่อนนะครับก็นะครับ บางคนซื้อเป็ดสาวมาเลี้ยงนะครับ เลี้ยง หนึ่งเดือน สองเดือนก็ยังไม่ไข่นะครับอันนี้มัน ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเป็ด เป็ดที่เขาซื้อมานะครับมันเป็นเป็ด อายุเท่าไหร่ อ่าอายุเป็ดกี่เดือนนะครับก็ต้องดูด้วยนะครับ อ่าถ้าจะให้ เป็ดพร้อมไข่เลยนะครับนะครับอยากจะแนะนำนะครับให้ซื้อ อ่าอายุประมาณห้าเดือนห้าเดือนกว่านะครับหรือหกเดือนนะครับ เราก็จะไม่ใช้เวลาที่จะ เลี้ยงนานมันมันก็จะออกไข่ให้เราเลยนะครับแต่ถ้าใคร ซื้อเป็ดสาวนะครับเป็ดสาวก็คือเป็ดอายุ อ่าห้าเดือนนะครับห้าเดือนมันก็ มันก็ยังไข่กระปิดกระปอยอยู่นะครับ นะครับ อ่ามันก็คือไข่ไข่ฟองเล็กนะครับ อ่านะครับ ไข่ฟองเล็กนะครับสำหรับเป็ด ห้าเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับไข่เป็ดห้าเดือนนะครับ ไปดูนะครับ ของผมก็ห้าเดือนหน่อยๆนะครับ ครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับก็คือหกเดือนนะครับหกเดือนเขาก็จะออกไข่ฟองใหญ่นะครับ นะครับ นะครับเป็ดผมก็เริ่มไข่นะครับเพราะผมเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นลูกเป็ดนะครับ นะครับ นะครับก็เริ่มจากวันละหนึ่งฟองสองฟองมาเรื่อยๆนะครับมันก็เริ่มมาเยอะขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับ ความสมบูรณ์ของตัวเป็ดไปด้วยนะครับ เป็ดสมบูรณ์ตัวไหนสมบูรณ์แข็งแรงเร็วกว่าตัวนั้นก็ จะออกไข่เร็วกว่าจะประมาณนี้นะครับ เริ่มแรกมันก็จะไข่ฟองเล็กนะครับนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ไข่ฟองเล็กนะครับ จะมีบางตัว มันอาจจะฟองใหญ่นะครับ แต่ส่วนมาก มันจะเป็นไข่ฟองเล็กนะครับอันดับแรกนะครับ ไอ้ที่เขาขายแผงละห้าสิบบาท น่าจะเป็นไซส์นี้นะครับน่าจะเป็นไซส์นี้นะครับไซส์ก็คือเหมือน เป็ดเป็ดสาวนี่แหละครับ เป็ดสาวนะครับก็ก็คือเขาเริ่มไข่ ไข่ฟองแรกมันจะ เออเล็กอยู่นะครับฟองแรก จนกว่าครบประมาณหกเดือนกว่านะครับมันก็จะไข่ฟองใหญ่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเหมือน เหมือนฟองนี้นะครับก็จะเปรียบเทียบกันนะครับ นะครับ อันนี้เป็นเป็ด เป็ดห้าเดือนนะครับห้าเดือนหน่อยๆนะครับ เออยังไม่ห้าเดือนครึ่งนะครับนะครับ ถ้าเป็ด ไข่ฟองใหญ่ขึ้นก็คือจะเป็นเป็ดหกเดือนนะครับหกเดือนนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ครับแต่ส่วนมากอ่า อ่าคนที่ขายเป็ดนะครับเขาก็อยากจะขายเป็ดสาวนะครับเพราะว่า ก็คือมันมีเอ่อ เป็ดสาวที่เขาขายนะครับมัน ก็คือมันสามารถที่จะคุ้นชินกับสถานที่ใหม่มันก็ต้อง ปรับตัวใหม่นะครับถ้าเรา รับมาเลี้ยงนะครับเป็ดก็ยังไม่ไข่นะครับเพราะว่ามันต้องรอให้ปรับสภาพ ที่อยู่ใหม่เล้าใหม่นะครับแล้วก็อาหารใหม่นะครับ การเคลื่อนย้ายสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดไก่นะครับ มันก็ การเคลื่อนย้ายก็จะทำให้เป็ดเครียดนะครับนะครับ จากที่เขา อาจจะไข่มาแล้วนะครับพอมาอยู่กับเรา เขาก็จะหยุดไข่ทันทีนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเป็ดเป็นเป็น เป็ดเป็นนิสัยของเขามันขี้ตกใจนะครับขี้ตกใจนะครับขนาดผมอยู่กับ ผมอยู่กับเขาผมเลี้ยงกับเขามาเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็กนะครับอยู่กับเขาทุกวันเขาก็ยังกลัวผมครับนะครับ ดูนะครับนะขนาดผมเลี้ยงเขามาตั้งแต่ เป็นลูกเป็ดนะครับนะครับเขายังกลัวผมอยู่นะครับเพราะว่ามัน เป็ดนะครับ เพราะว่าถ้ามันมีการเคลื่อนย้ายนะครับ ไปอยู่ที่ที่ใหม่เล้าใหม่นะครับ มันก็เครียดนะครับ มันก็จะทำให้ไข่ให้เป็ดนะครับ จะยังไม่ไข่นะครับนะครับ ต้องรอให้ประมาณสักสองอาทิตย์ ถึงสามอาทิตย์ สูงสุดก็หนึ่งเดือนนะครับหนึ่งเดือนนะครับนะครับ เป็ดก็จะปรับตัวเข้ากับพื้นที่ใหม่ได้นะครับหลายคนก็ซื้อเป็ดสาวมาแล้วทำไมเป็ดมันยังไม่ไข่ไหนบอกว่าซื้อมาแล้วมันไข่เลย อันนี้ไม่ใช่นะครับ มันไข่จริงนะครับ แต่ถ้าเรามีการเคลื่อนย้ายนะครับ เคลื่อนย้ายปั๊บทันทีนะครับ เป็ดมันก็จะตกใจเครียดนะครับ มันก็เหมือนกับการสร้างฮอร์โมนอะไรต่างๆ สร้างฟองไข่มันก็จะหยุดชั่วคราวนะครับ รอให้ปรับสภาพที่อยู่แล้วก็พฤติกรรมนะครับนะครับ ก็พยายามเข้าใจนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ หลายคนนะครับ เลี้ยงเป็ดซื้อเป็ดสาวมาเลี้ยง สั่งเป็ดสาวมาเลี้ยงนะครับ อยากจะให้ไข่เลยมันก็ไม่ใช่นะครับ มันก็ต้องรอให้เขาปรับปรับสภาพก่อนครับ มันอาจจะมีบางตัวเขาไข่นะครับ ไข่นะครับ แต่บางตัวมันก็ยังไม่ไข่นะครับ ก็ต้องเข้าใจในส่วนนี้นะครับนะครับท่านที่นะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ หลายคนไม่เข้าใจนะครับว่าสั่งเป็ดสาวมาเลี้ยงเนี่ยจะไข่เลยมันมันก็ไม่ไข่นะครับหลายคนก็มีความคิดที่อยากจะได้ไข่เลย เอามาเลี้ยงปั๊บได้ไข่เลย อันนี้มันก็ใช่นะครับ แต่จริงๆแล้วมันก็ต้องรอให้เป็ดเขาปรับสภาพกับบ้านใหม่พื้นที่ใหม่ อาหารใหม่นะครับ กว่าที่เขาจะปรับสภาพได้ก็ประมาณเดือน สูงสุดก็เดือนหนึ่งนะครับหลายคนลงทุนนะครับ ซื้อหัวอาหารมาหนึ่งเดือน เป็ดก็ยังไม่ไข่นะครับ อันนี้ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับนะครับแต่ถ้าใครโชคดีไปหน่อยก็คือจะได้เป็ดซื้อเป็ด อาจจะเป็นเป็ดชุดที่ผู้จำหน่าย อาจจะให้เป็ดอายุห้าเดือนกว่านะครับนะครับ ผมแนะนำนะครับ ให้เป็นเป็ดหกเดือนเลยนะครับ ถ้าเราเอาจะมาเลี้ยงปั๊บทันทีผมบอกการันตีไม่เกินสองอาทิตย์ไข่เลยนะครับนะครับ ไม่เกินสองอาทิตย์ไข่เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเป็ดห้าเดือนเต็มนะครับ มันก็ต้องรอนะครับ มันไข่นะครับ มันก็ต้องไข่กระปิดกระปอยนะครับ มันก็จะทำให้เราเสียความรู้สึกนะครับ เราต้องใช้ต้นทุนในการซื้ออาหาร เพื่อที่จะขุนให้เขาใช้ต้นทุนค่อนข้างที่จะนานหลายวันนะครับก็จะทำให้หลายคนท้อในเรื่องนี้นะครับนะครับสำหรับมือใหม่ก็พยายามเข้าใจด้วยนะครับนะครับหลายคนนะครับ ผู้ที่เคยเลี้ยงเป็ดเคยสั่งเป็ดมาเลี้ยงก่อนแล้วนะครับ ส่วนมากเขาจะอยากได้เป็ดหกเดือนนะครับเป็ดหกเดือน เพราะว่าอะไรนะครับ ก็คือเขาจะไม่ได้ขุนขุนนานนะครับ ก็จะใช้ต้นทุนระยะสั้นนะครับ ก็คือเอามาเลี้ยงก็ออกไข่ให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ มือใหม่นะครับที่อยากจะเลี้ยงเป็ดเป็นอาชีพหลักนะครับก็ต้องพยายามเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะครับ พยายามต้นทุนนะครับ ต้นทุนพยายามสำรองนะครับสำรองไว้นะครับหนึ่งถึงสองเดือนนะครับกว่าที่เราจะได้กำไร กว่าจะได้มีกว่าไม่ใช่กำไรนะครับกว่าที่เรากว่าเราที่ จะได้ ผลผลิตนะครับ การที่เราจะได้กำไรนะครับมัน ผมบอกว่าได้เลยนะครับ อาจจะครึ่งปีนะครับเราจะยังไม่ได้กำไรนะครับเราอาจจะได้ ทุนคืนมานิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งเพราะว่า เรา ลงทุนเริ่มต้นนะครับมัน ทุกอย่างมันก็ต้อง ลงทุนก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราจะ ลงทุนปุ๊บวันนี้ได้กำไรมาพรุ่งนี้ไม่ใช่นะครับ มันก็ต้อง รอให้ผลผลิตนะครับ ผลผลิตออกแล้วก็มีรายได้เข้ามา เฉลี่ยแล้วนะครับ ผมไม่ต่ำกว่า ครึ่งปีนะครับถึงจะได้กำไรกลับคืนมานะครับถึงจะได้กำไรนะครับอ่านะครับประมาณนี้นะครับ นะ ต้นทุนนะครับ ต้นทุนมันก็ ถ้าเฉลี่ยแล้วนะครับ มันก็ปิ่มๆนะครับนะครับในกลางในช่วง กลางปีนะครับ นะครับหลังจากที่เราลงทุนไปแล้วนะครับมันก็จะได้กำไร หลังจากหกเดือนไปนะครับ หกเดือนไปแล้วเราถึงจะมีกำไรนะครับถ้าคำนวณตัวเป็ดไปด้วยคำนวณค่าอาหาร คำนวณ ค่าน้ำค่าไฟก็ว่าไปแบบนี้นะครับ นะค่าทำโรงเรือนนะครับ แต่ถ้าคำนวณลักษณะนั้นนะครับ หนึ่งปีก็ยังไม่ได้กำไรนะครับถ้าเราคำนวณ แบบนั้นนะครับ ให้คำนวณไปที่ผลผลิตอันดับแรกก่อนนะครับ ก็นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็ ผมมาแชร์นะครับมาแชร์มาแบ่งปันนะครับ มาแบ่งปันเรื่องราวการเลี้ยงเป็ดนะครับ นะ วันนี้ก็เป็นอะไรที่ ขาวโพลนนะครับขาวโพลน ปกติมันก็จะไข่อยู่ใน ที่เราจัดเตรียมไว้ให้นะมันก็ รู้สึกว่าช่วงนี้นะครับจะไข่เรี่ยราดนะครับ อาจจะเป็นฤดูร้อนหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็ดมันไข่เรี่ยราดหมดแล้ว นะครับ ไข่ไม่เป็นที่เป็นทางนะครับ โอเคนะครับก็ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อ่าก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันนะครับ อ่าถ้าใครอยากจะสอบถามอะไรมาก็สามารถที่จะ อ่าสอบถามเข้ามานะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมก็จะไปตอบ อ่าคอมเมนต์ อ่า นะครับก็คือนะครับ หลายๆอย่างที่ผมไม่เข้าใจนะครับ ผมไม่มีคำตอบนะครับผมไม่มีความรู้ผมก็จะไปหามาตอบให้นะครับนะ อ่าก็ โอเคนะครับขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ